ครับ กล่าวตามข้าพเจ้านะครับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือ
ด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือ
ให้รอดพ้นจากความตาย
ให้รอดพ้นจากความตาย
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้า
ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำในครั้งนี้
ได้กระทำในครั้งนี้
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในสากลโลก
ในสากลโลก
จงรับรู้ถึงบุญกุศล
จงรับรู้ถึงบุญกุศล
ในครั้งนี้ด้วยเทอญ
ในครั้งนี้ด้วยเทอญ
และข้าพเจ้าขออุทิศผลบุญ
และข้าพเจ้าขออุทิศผลบุญ
ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งในอดีตชาติ
ทั้งในอดีตชาติ
และชาติปัจจุบัน
และชาติปัจจุบัน
จงมารับผลบุญครั้งนี้
จงมารับผลบุญครั้งนี้
จงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า
จงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ให้หมดเวรหมดกรรม
ให้หมดเวรหมดกรรม
ที่เคยทำกันมา
ที่เคยทำกันมา
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ด้วยอานิสงส์ผลบุญครั้งนี้
ด้วยอานิสงส์ผลบุญครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
มีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ตลอดถึงเคราะห์กรรม
ตลอดถึงเคราะห์กรรม
ที่ข้าพเจ้าได้รับอยู่
ที่ข้าพเจ้าได้รับอยู่
จงหายไปจากชีวิตของข้าพเจ้า
จงหายไปจากชีวิตของข้าพเจ้า
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
อนุโมทนาสาธุพร้อมกันสามครั้งครับสา
ส
สา
ธ
าธุ
ุ
ธุ
ส
สา
สา
า
ธุ
ธุ
ธุ ส
สา
สาธุ
าธุ
ธุ
ขอทุกท่านถือโป่งไว้แล้วก็ จิตนั่งจิตสำรวมหลับตาอธิษฐานเลยโยมอยากได้อะไรอธิษฐานเลยตอนนี้ อธิษฐานเลย อธิษฐานเลยนะ อธิษฐานเลย ทำบุญแล้วอยากได้อะไรต้องอธิษฐาน ตอนนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาสได้พรมน้ำพุทธมนต์นะให้กับโคกระบือผู้นี้แสดงถึงความมงคลแสดงถึงความอิสระรอดชีวิตแล้ว ใครถ่ายรูปไปด้วย โยมโยมศักดิ์ถ้าพร้อมก็นับเวลาปล่อยให้นับด้วยนะ อ่า